หลุมดำเป็นวัตถุที่แปลกประหลาดมาก พวกมันก่อตัวขึ้นเมื่อดาวฤกษ์ที่มีมวลมหาศาลวิวัฒนาการมาถึงจุดจบในการระเบิดซูเปอร์โนวา ทุกสิ่งที่ใจกลางดาวฤกษ์ซึ่งหลงเหลือจากการระเบิดจะยุบและบีบอัดตัวลงกลายเป็นวัตถุที่เล็กและมีความหนาแน่นมากๆ ที่บริเวณใกล้วัตถุดังกล่าว ความโน้มถ่วงจะสูงมากจนไม่มีสิ่งใดหลุดพ้นออกมาได้แม้แต่แสง หมายความว่าเราไม่สามารถเห็นอะไรได้ในบริเวณนั้นเลย กลายเป็นที่มาของชื่อหลุมดำ อย่างไรก็ตามเราก็ยังสามารถเห็นผลที่เกิดขึ้นจากหลุมดำต่อดาวฤกษ์และวัสดุต่างๆที่อยู่รอบหลุมดำ ซึ่งแก๊ส ฝุ่นและดาวฤกษ์ดวงอื่นที่อยู่ใกล้หลุมดำจะถูกดึงดูดด้วยความโน้มถ่วง คล้ายๆกับน้ำที่หมุนวนลงไปในท่อระบายน้ำ เมื่อวัสดุต่างๆเหล่านี้หมุนวนอยู่รอบหลุมดำ พวกมันจะพุ่งชนกันเองจนเกิดความร้อนและแสงขึ้นมา และเนื่องจากวัสดุที่หมุนวนอยู่นี้ห่างจากหลุมดำมากเพียงพอ แสงจึงสามารถหลุดพ้นออกมาได้ จนเราสามารถสังเกตเห็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นได้ หลุมดำยังสามารถบิดเบือนภาพของกาแล็กซี่ที่หลุมดำเคลื่อนผ่านด้านหน้าได้ ความโน้มถ่วงของหลุมดำจะเบี่ยงเบนเส้นทางเดินของแสงจากกาแล็กซี่ด้านหลัง ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเรียกว่าเลนส์ความโน้มถ่วงนั่นเอง เมื่อหลุมดำเกิดขึ้นมาแล้วก็จะสามารถเพิ่มมวลมากขึ้นด้วยการดึงดูดวัสดุ ดาวฤกษ์ หรือแม้แต่หลุมดำที่อยู่ใกล้เคียง ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดวิวัฒนาการกลายเป็นหลุมดำมวลมหาศาล หรือ Supermassive Black Hole ซึ่งหลุมดำแบบนี้จะซ่อนตัวอยู่ที่ใจกลางกาแล็กซี่หลายแห่ง ตามปกติแล้วหลุมดำมักเป็นผลพวงจากการที่ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่สิ้นอายุขัย โดยเมื่อเชื้อเพลิงที่แกนกลางของดาวฤกษ์ซึ่งมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์อย่างน้อยห้าเท่าหมดลง แรงดันจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่ออกสู่ภายนอกจะเริ่มอ่อนล้า และแพ้ให้กับแรงโน้มถ่วงจากมวลของดาวฤกษ์เอง ซึ่งมีทิศทางตรงกันข้าม ทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงหรือซูเปอร์โนวาขึ้น แล้วยุบตัวกลายเป็นดาวนิวตรอนหรือหลุมดำในที่สุด เดิมทีนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดทั้งหมดถือกำเนิดขึ้นโดยวิธีนี้ และค่อยๆขยายขนาดใหญ่ขึ้นจากการดูดกลืนมวลสารในอวกาศโดยรอบ ซึ่งกระบวนการนี้ต้องใช้เวลายาวนานหลายพันล้านปี ทำให้เกิดข้อสงสัยตามมาว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดอายุเก่าแก่ซึ่งถือกำเนิดและโตขึ้นอย่างรวดเร็วนั้น ก่อนที่จะหยุดการขยายตัวอย่างฉับพลันในช่วงไม่เกิน แปดร้อย ล้านปีหลังเกิดเหตุการณ์บิ๊กแบงนั้น ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ด้วยวิธีการเดียวกัน อย่างที่เราทราบกันดีว่ามีหลุมดำมวลยิ่งยวดตั้งอยู่ใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือก ชื่อว่า Sagittarius A มีมวลราวสี่ล้านเท่าของดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเรา สิ่งที่ล้อมรอบ Sagittarius A ก็คือกระจุกดาวที่หนาแน่น จากการตรวจสอบวงโคจรของดาวฤกษ์เหล่านั้นอย่างแม่นยำ ทำให้นักดาราศาสตร์ยืนยันการมีอยู่ของหลุมดำมวลยิ่งยวด และวัดมวลของหลุมดำแห่งนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ความคิดหนึ่งที่นิยมถามก็คือหลุมดำมวลยิ่งยวดแห่งนั้นอยู่เดียวดายที่ใจกลางดาราจักรหรือกาแล็กซี่หรือมีหลุมดำอีกแห่งอยู่เป็นเพื่อนกัน เพื่อไขความกระจ่างก็ย้อนกลับไปเมื่อจักรวาลมีอายุ หนึ่งร้อย ล้านปีจนถึงยุคของกาแล็กซี่แห่งแรก ซึ่งมีขนาดเล็กกว่ากาแล็กซี่ในปัจจุบันมาก เล็กกว่าทางช้างเผือกราวๆ หนึ่งหมื่น เท่าหรือมากกว่านั้น ภายในของกาแล็กซี่ยุคแรกๆ ดาวดวงแรกที่ตายไปก็จะสร้างหลุมดำที่มีมวลนับหมื่นเท่าของดวงอาทิตย์ หลุมดำเหล่านี้จมลงสู่ศูนย์กลางแรงโน้มถ่วงกาแล็กซี่ และเมื่อกาแล็กซี่วิวัฒนาการโดยควบรวมและชนกัน หลุมดำก็ชนกันจนโตขึ้น นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์เผยว่าการใช้ดาวฤกษ์ เอช สอง ที่โคจรรอบหลุมดำมวลยวดยิ่งแห่งนั้นทุกๆ สิบหก ปีทำให้ตัดความคิดที่ว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดแห่งที่สองมีมวลมากกว่าแสนเท่าของมวลดวงอาทิตย์ และไกลออกไปมากกว่า สองร้อย เท่าของระยะห่างระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก หากมีหลุมดำใหญ่สองแห่งโคจรรอบกันและกันที่ใจกลางกาแล็กซี่ ก็เป็นไปได้ว่าพวกมันจะปล่อยคลื่นความโน้มถ่วง และคลื่นใดที่ปล่อยออกมาจากหลุมดำคู่ที่ถูกสมมุติขึ้นนี้ ก็จะมีความถี่ต่ำ ซึ่งต่ำเกินไปสำหรับเครื่องตรวจจับ ไลโกเวอร์โก แต่เครื่องมือของลิซ่าอาจตรวจจับคลื่นเหล่านี้ได้ ก็จะช่วยให้นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์รู้ว่าหลุมดำที่ใจกลางกาแล็กซี่นี้อยู่อย่างโดดเดี่ยวหรือมีคู่นั่นเอง โครงการความร่วมมือ VERA เพื่อสำรวจและวัดตำแหน่งวัตถุอวกาศด้วยคลื่นวิทยุของญี่ปุ่น เผยผลการตรวจวัดระยะทางจากโลกถึงใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกด้วยเทคนิคใหม่ที่แม่นยำกว่าเดิม ซึ่งปรากฏว่าโลกอยู่ห่างจากหลุมดำมวลยิ่งยวด Sagittarius A ที่ใจกลางดาราจักรเป็นระยะทาง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ปีแสง ใกล้กว่าที่เคยคาดกันไว้เกือบ หนึ่งพัน ปีแสง แต่ไม่ต้องตกใจว่าโลกได้โคจรเข้าใกล้ศูนย์กลางกาแล็กซี่ หรือกำลังจะถูกหลุมดำขนาดยักษ์ดูดกลืนเข้าไปนะคะ เพราะระยะห่างที่วัดได้ครั้งล่าสุดนี้เป็นตำแหน่งเดิมที่โลกเคยตั้งอยู่มาโดยตลอด เพียงแต่ค่าของระยะทางจากโลกถึงใจกลางดาราจักรได้รับการปรับปรุงใหม่เท่านั้นเอง เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า สหพันธ์ดาราศาสตร์สากลกำหนดให้ระยะห่างจากโลกถึงใจกลางดาราจักรอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ปีแสง ต่อมาในปี สองพันสิบเก้า โครงการความร่วมมือกราวิตี้ของหอสังเกตการดาราศาสตร์ซีกโลกใต้แห่งยุโรปหรือ อี เอส โอ ระบุว่าวัดค่าดังกล่าวได้ลดลงที่ สองหมื่นหก พันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ปีแสง การวัดระยะทางทำแผนที่กาแล็กซีโดยตัวผู้สังเกตที่ยังอยู่อาศัยภายในกาแล็กซีนั้นเองไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการวัดระยะทางแบบสามมิติที่จะให้ผลแม่นยำเที่ยงตรงมากที่สุด โครงการ VERA ซึ่งริเริ่มขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ใช้การทำงานร่วมกันระหว่างกล้องโทรทัศน์วิทยุจำนวนหนึ่งที่ตั้งอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้สำรวจท้องฟ้าได้ด้วยความละเอียดเท่ากับใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดยักษ์ ซึ่งมีจานรับสัญญาณขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองพันสามร้อย กิโลเมตร เครือข่ายกล้องโทรทัศน์วิทยุของโครงการ VERA สามารถวัดความแตกต่างของตำแหน่งเชิงมุมได้โดยละเอียดถึงระดับ หนึ่งส่วนสิบ ล้านพิลิปดา และใช้การวัดค่าพาราแล็กซ์หรือตำแหน่งของใจกลางกาแล็กซีที่เปลี่ยนไปขณะโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ มาช่วยคำนวณหาระยะห่างที่ต้องการได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้การตรวจวัดค่าดังกล่าวยังชี้ให้ทราบด้วยว่าระบบสุริยะของเรามีความเร็วในการโคจรวนรอบกาแล็กซีทางช้างเผือกที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งสูงกว่าความเร็วที่เคยระบุไว้อย่างเป็นทางการที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อวินาที แม้ค่าระยะห่างระหว่างโลกและหลุมดำใจกลางดาราจักรจะไม่เปลี่ยนไปมากนัก แต่ตัวเลขที่แม่นยำยิ่งขึ้น ก็มีความสำคัญต่อการตรวจวัดและศึกษาความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นตรงศูนย์กลางกาแล็กซีอย่างมาก ขณะนี้ระบบ VERA ยังไม่จบสิ้นการคำนวณ แต่ยังพยายามเพิ่มความแม่นยำของแบบจำลอง โดยการเพิ่มจำนวนจุดที่รวบรวมข้อมูลจากการขยายไปยัง อี เอ วี เอ็น และรวบรวมข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ทั่วญี่ปุ่นเกาหลีและจีน เพื่อให้ได้ตัวเลขที่เป๊ะกว่านี้ ซึ่งความก้าวหน้านี้จะช่วยเพิ่มพูนความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลวิทยาในอนาคต ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว